สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 ครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เลี้ยงนกกันครับ สวยๆ แดงๆครับ มีทุกตัว ดูครับ นกรุ่นลูกนกหลังทองหลังทุกสีครับ นกนอก ดูได้ครับ สวยตัวทุกตัวครับ เป๊ะๆ ใช่ครับ สวยครับตัวนี้ ลายอินทรีนะครับ ตัวนี้โอ้โห แดงแป๊ด ได้นะครับ หลังกั๊กทุกตัวเลยครับนกผม ดูได้นะครับ นี่ครับมีคู่นี้อีกคู่หนึ่งนะครับ ยังไม่ได้โชว์เลยครับ นี่ครับ คู่กันเลยครับ หลังวีกั๊ก เต็ม นะครับ นกรุ่นกรงนี้นะครับ ชอบทักนะครับ รีบทักนะครับ ชุดนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ชอบสีไหนก็รีบทักนะครับ นี่ครับจะเปียก คู่นี้ รับรองว่าสวยครับตัวนี้ โก้ผมเป็นแบบนี้นะครับ สวยไหมครับ ดูหลังครับ ดูหลังครับ โก้แดงครับ นี่ครับสีทองครับ ทองเข้มปีเลยนะครับ ครับกะเม็ดข้าวโพดครับ นี่ครับ กะเม็ดข้าวโพดกำลังผัดอยู่นะครับน่ะ ไปนั่นนะครับ หลังแป้งครับ หลังเท้าแป้งนวลๆครับ สองข้างเต็มเป๊ะนะครับ หลังแป้งอันนี้ โก้ครับ กำลังผัด นี่ก็โก้ครับ พอนกครับ เต็มๆครับ สนใจทักได้นะครับ 0811132072 นะครับ ดูครับ แดงๆเหลาแดงๆผมมีเยอะนะครับตัวนี้สีเปลือกมังคุดครับ มีตัวเดียวในกรงครับหายากครับทำยากมาก ดูหลังนะครับแต่ละตัวแดงพอไหมครับ นี่ครับนี่ก็อีกตัวหนึ่ง นี่ครับลูกนก ยังแดงเลยนะครับสีนี้นะครับ ลูกนกจะเป็นลายไฟครับตอนนี้ลายอินทรีเนี่ย ท้องผมนกผมขาวทุกตัวหางขาวทุกตัวครับเป๊ะๆ นี่ครับ ชุดนี้ชุดโก้ โก้แดงไม่มีอะไรผสมไม่มีอะไรปนนะครับ เจ้านี่คึกหน้าดูนะ ตัวนี้ก็ปล่อยนะครับถ้าชอบทักได้นะครับพ่อแพร่พันธุ์ โอเคนะครับ แป้งครับแป้ง สองแถบครับ เดี๋ยวผัดแล้วจะนวลๆนะครับนั่นผัดอยู่ครับตัวนู้นผัดแล้ว นี่ครับ ตัวนี้นะครับแป้งทองเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวผัดแล้วคนละตัวกันเลยนะครับ นี่หลังทองเป็นแบบนี้นะครับเข้มๆเจ้านี่ก็ทองครับ ลูกนกโอเคนะครับ ฝากไว้คิดถึงครับโอเค ฝากไว้คิดถึงกันนะครับ กรงพ่ออยู่โน่นครับ โอเคนะครับ